ค่อยค่อยอายค่อยอายค่อยได้ค่อยเป่าค่อยเป่าค่อยเมื่อแรงมือเศร้า มือเศร้ากินข้าวกระดังคอยฝนตกลิ้นลำย้อยค่อยถือหน้าดอนถึงยำนอนยังคอยส่องหาตาจอกต้นจะของดีของดียินเจ๊เจ้าก็อยู่หลอกให้นั่งนั่งจ้องนั่งจ้องในห้องนั่งคอย อย่างเดือน12เห็นแต่ลมต้องมีหอดเดือนไอเดือนจีคือมิดซีรีคือกับหอยตาย คอยออกพรรษายืนลังน้ำตาร้องไห้หน้าฝนในก็สิ้นผ่านไปตัวเอ๋ยหัวใจละปวดเต้าระบม ยำลมมาลามาถึงแล้วยำลมมาลามาถึงแล้วเขาอุ้มบ้านบ้านปีไม่เจ็บหัวใจละผู้ใดหลอกต้มใจสาวเป็นขึ้นผมบ้าบ่ต้มสิไปเกลือมันยังงามบ่ต้มสิไปเกลือมันยังเป็นแต่ตั้งตัวนั่งนางคอยเย็นจอยต้องคอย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 ต้องคอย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 หัวลมบอยเดือนสามเดือนสี่ชีวิตทำให้ปนปีเกิดจากที่มีแต่รอคอยเกี่ยวข้าวนะก็ไม่เว้นมาออกพรรษาน้องนั่งรอคอยกันยาก็ไม่ว่ามันกันยาก็ไม่ว่ามันละจะแต่งงานกันหาน้องพี่ยังคอยจะแต่งงานกันหาน้องพี่ยังคอย ปล่อยผู้เบากันนะ หาผู้เบามาหา คอยค่อยอายค่อยอายค่อยได้ค่อยเป่าค่อยเป่าบ่จะกินหอดเข่าใจน้องกินผมดึกหลอกตกกินจะลมสุดหายมันบ่ตายไข่ตีเป็นบุญนำช่วยบุพเพสันนิวาสวาสนาอะไรบางอ่อนถึงไม่มีคนหลอกคนร้อนถึงไม่มีคนหลอกคนร้อนถึงยามนอนก็เห็นภาพลวงตาผู้ชายละอะไรเป็นเด็กชอบเที่ยวเหตุเที่ยวหลอกเที่ยวร้อนสร้างกำละอะไรบางอ่อนสร้างกำอะไรบางอ่อนถึงหลอกถึงร้อนไล่น้องรอคอยถึงหลอกถึงร้อนไล่น้องรอคอย คอยผู้เบา เสียใหญ่หัสดี มอมหลวงสายยศ ได้ยินวี่แววว่าที่มาเด่นสาวท่องเปลี่ยนเอาบาดีฟังมอมหลวงสายยศต่อ
เป็นตาให้ข่อย เป็นตาให้ข่อยไปหาอยู่บ่ ผู้สาวข่อยกับผู้อยู่ทางนี้มันก็ต่างกันหลาย
ยังไงกะโอดสาสะก่อนเด้อไอายเด้อ
ภาษาหยัง
ผู้อยู่ทั้งตารางก็เอาไว้หันสะก่อน มื้อนี้ สาวท้องแปนได้ค่อยได้ล่อแล้วจังไดก็อย่าให้ผิดหวังเถอะ
บ่
ม่วนนั้นเอาไว้หันสะก่อน มื้อนี้จังไดก็มาหาสาวท้องแปนสาวท้องแปนนางค่อยโดนแล้ว
จ้า
ไผอยากซื้อสิ่งซื้อของให้ไปห้างสรรพสินค้าพุ่นแล้ว เขาขายหอดเสื้อผ้าเขาขายหอดกาแฟ หมอลำท่องแปดกับหางเครื่องย่างเข้าไปในห้องแอร์นี่เย็นหีจ้อยจ้อย มีหอดส่งเด็กหน่อยมีหอดกางเกงในมีหอดผ้าอนามัยบ้านเขาเอิ้นโกเต็กสีมักเบอร์ใหญ่เบอร์กลางและเบอร์เล็กเอาหีไปแทกเอาหามฝากกัน
ข่อยเอาไปแทกแล้วบ่มีเบอร์
เจ้าเดี๋ยวเราจะฝ่าเจ้าอย่าสิเอาแบบเสด็จมีปีกเด้อ มันจะพาหีบินหนี ข่อยเป็นห่วงข่อยเป็น
อันแม่ใหญ่ล่ำเขาบ่ใส่แม่ใหญ่บ่ให้ใส่บาดนี้พวกนี้ล่ำดนตรีสดบาดนี้
โอ
เรามาสั่งดนตรีสดให้ผมแน่แม่ใหญ่ยังบอกว่าแม่ใหญ่บ่ล่ำใส่ดนตรีสดแม่ใหญ่ล่ำบ่เป็น
้ โอ้ยข่อยพระเอกลำสิ่งเก่าเนี่ยเกินหมอลำเลย
ยกโป้ให้เจ้าเลย
พี่น้องเอ้ย ตกหลังซาตาขึ้นยืนง่อยพ้นเว้ยสิเกเดแต่ก่อน
สีดีตัวละ
เจอข่อยวันนี้
เอาละบัดนี้ว่าสวัสดีครับคุณนายเจแปน
สวัสดีจ้า
อย่าเล่นน้ำเนี่ย
โอ้ย อำจะได้คือคุณใช่ไหม
โอ้ย ว่าถ้า
รอ คนมัก
ได้ตั้งหลักเลยโว้ย
ทำมันหนาวอด
มันเย็นปานนี้นะ